คืนนึง
Action
Action
ซูมไปครับ
เอาเอาเท่านี้ก่อนเอาเท่านี้ก่อน
ไม่ออกความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้น
เปิดกระจกหลัง
นี่ขาว
แดดซอง
มันเปิดกระจกเปิดเลย
เปิดกระจกไอ้ขาวมันแดดซอง
เปิดแล้วไอ้มิ้น
ว่าคันอื่นไม่เปิดมีแต่พฤติการมัน
เปิดทุกคันเลยที่เข้าไปตรงนั้นออกมาเปิดทุกคันเลย ไอ้พวกนี้มันชอบดูดบุหรี่เปล่าวะมันเลยต้องเปิด
ใช่ไอ้นั่นดูดบุหรี่นะที่มันขับออกรอบ
เราโชว์
กลางวัน
เราไม่เห็นไม่มีเลย
ไอ้บุหรี่นี่เปล่าไอคอสเปล่า
ก็ไม่แน่เนี่ยบุหรี่
คนญี่ปุ่นชอบดูดนะ
มันไม่มีควันไม่ใช่
ไอ้ใช่ไอคอสไม่มีควัน
แต่มีกลิ่น
มีมีควันแต่ควันน้อยกลิ่นไม่เหมือนบุหรี่ปกติ
ไอ้มันสิเป็นอย่างสามสิบวันที่สามสิบมันติดอันนี้
มันก็พอเห็นอยู่เนี่ย พอเห็นเข้าอยู่
ดู ดูไม่ใช่ก็พยายามสิ
มันก็เอคอลงจะเห็นข้างล่าง
แต่ว่าบอกว่าเจ้านานจังเลย เริ่มสั่น
สมองเยอะเนี่ย สมองมันเบลอแล้วอ่ะ
ล้างสมองไหมล่ะเอาขวานมาผ่าเอาสมองมาล้าง
เจอบนสีถนนใจไหลเนี่ย
แม่บอกให้ล้างไส้ล้างพุงน้องเนี่ย
แม่บอกว่า
แม่กลับมา
ทำให้สะอาดล้างข้างนอกข้างในให้สะอาด
ทาขี้โคนอก
ผ่าใส่
สายเลย
ล้างหอดใส่
ประกอบกับเรื่องน็อตเดี๋ยวน็อตไม่ครบ
เอาไส้ออกมาผ่าไส้เลยสีถนนใจ
สิ่ง สิ่งที่มันทำก็คือมันน่าจะแพ้กลางคืนมันชอบทำกลางวันนี่แหละ
มันกลัวไงพี่ศพอะ
มันคิดตรงข้ามกับมันคิดว่าตำรวจจะต้องมาดักกลางคืน
ไอ้เหี้ยทำกลางวันหมดทุกอย่างเลยอะ
ในช่วง
มันอาจจะกลัวก็ได้เพราะว่าคนอาจคนมันตายแล้ว
คนไม่สงสัย
ช่วงเนี้ยเราดักกลางคืนไปแล้วคืนนั้นที่เราดู
เอ๊ะพี่อาร์ต
กลางคืนไปหมดแล้ว
ที่ตรงมาของพี่ไปดูเนี่ย
เราเห็นที่ต้นตัดทุกคืนเลยทั้งคืนเลย
ดักตั้งแต่สามสิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด
มีเรื่องเลือกที่จะไม่ดูเลือกที่จะดูกลางคืน ดูไฟรถก่อนเพราะว่ามันงงเกิน
ยี่สิบเจ็ดดันไม่ได้สนใจไอ้รถคันที่มันเข้ามาไงมันไม่ได้เกี่ยวกับด้วยพื้นที่
เลือกเลือกที่จะดูไฟรถ
แล้วประเด็นคือตัด ตัด
วีซ่า
ดูดูเลย
ดูแต่ว่า
ยังไม่รู้
เกี่ยวอะไร
หน้าที่กลมกล่อม
ตา
ใช่นะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวก็หกตก
มันจะหกเพราะเองนี่แหละตอนเนี้ย
เออก็หาถึงมันไม่มีนะ
คนอื่นดิ อันนี้คือสงกรานต์วันไหลเหรอเนี่ย วันไหล
เข้าโกดังไหมคะพี่
เกมอะไรจะพูดอะไรไหมเกม
เกมยังยืนยันคำเดิมไหมว่าเกมไม่เกี่ยวข้อง
พี่เกมรู้สึก
สรุปเรารู้เรื่องไหมเกม
พี่เกมคะ
ทางคุณพ่อค่อนข้างเป็นห่วงถึงขั้นมามามาหาเจ้า
เกมพูดนิดนึงสิ่งที่เราอยากจะพูดเราพูดอะไรบ้างไหม
พี่เกมคะขอถามความรู้สึกหน่อยรู้สึก
อะไรนะ
ตอนนี้รู้สึกผิดไหมพี่นิดเดียว
เกมเราพูดเราพูดแล้วเมื่อกี้บอกอะไรนะบอกอะไรพี่นะ
พูดไปหมดแล้วครับ
พูดหมดแล้วเนาะ
เรารู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้เครียดไหมคะ
ปิดประตูนะครับ
เกมแล้วเกมตรงนี้เราประกันตัวไหมเกมย่าประกันตัวไหม
พี่เครียดไหมคะ รู้สึกผิดไหมคะพี่
รู้สึกผิดอีกครับผม
อยากบอกอะไรกับผู้เสียชีวิตไหมคะ
ผมไม่รู้ครับว่าเขาจะเกิดเหตุฆ่ากันนะครับผม
ค่ะ
ผมไม่รู้มาก่อน
เกมเรายืนยันว่าเราไม่รู้เรื่องใช่ไหม เรารู้เห็น
ผมมารู้ตอนหลังนะครับผมว่าเขาฆ่ากันแล้วครับ
แสดงว่าเขาเขาบอกเราให้แค่มาในฐานะขับรถให้เขาเท่านั้น
ใช่ครับผม
พี่คะหนูถามนิดเดียวตอนที่บอกว่าเขาพี่เออเขาขู่พี่เนี่ยเขาพี่ฟังรู้เรื่องด้วยเหรอคะภาษาญี่ปุ่น
ก็ขู่เป็นภาษามือครับท่าทาง
แล้วทำท่ายังไงคะพี่
ยังไงครับ
ปกติเราคุยกับ
พูดไม่ได้ครับ
อะไรอะคะ
บอกไม่ได้
เกมอาวุธปืนเนี่ยแล้วเขาเอาปืนปืนจ่อเราบ้างไหมตอนขู่อะ
ไม่ครับ
ไม่ได้
เราเห็นว่าเขามีปืนตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะพี่
อาวุธปืน
ที่เห็นก็ตอนยิงแล้วครับผม
ตอนที่ขับรถมาจากร้านอาหารเห็นปืนไหมคะ
ไม่เห็น
ตอนนั้นเราพยายามจะหลบหนีออกจากตรงนั้นไหมคะ
เขาไม่ออกรถสักทีเลยโอ้โห
พี่กลุ่มนี้เขาโหดไหมเท่าที่เรารู้จักอะ
ผมไม่ได้สุงสิงกับเขาครับผม
แสดงว่ารู้จักช่วงระยะเวลาสั้น
ใช่ครับ
เรารับจ้างขับรถอย่างเดียวถูกไหมเกม
พี่เกมแสดงว่าเราเสียใจใช่ไหมคะวันนี้
เสียใจครับ
ๆโอเค
ขอบคุณมากค่ะพี่
ขอบคุณค่ะเกม
เกมไม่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 มีอะไรจะบอกกันเนาะ
ไม่มีครับ
หมดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือรับสภาพตามที่เกิดใช่ป่ะ
พี่เกมถามนิดเดียวค่ะทำไมเราไปเช่าโกดังที่เขาอะ
เราเราเขาให้เราเช่าแทนหรือไงเกม
ผมแค่ไปเซ็นชื่อเฉยๆครับเขาจ้างผมไปเซ็นชื่อแค่นั้นครับผม
อืม
ครับเขาไปเช่าไปทำอะไรผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันครับ
มีค่าตอบแทนให้ไหมคะพี่
ก็มีครับเขาจ้างไปเซ็นชื่อครับ
เท่าไหร่ครับ
ก็พันสองพันนะครับ
พันสองพัน
ถ้าไปเซ็นเฉยๆครับ
อ๋อแค่นั้นนะ
ใช่ครับผม
แล้วก็แล้วก็
ถ้าผมรู้ว่าเรื่องจะเกิดผมไม่ทำเลยครับผม
อืมอืมแต่เรื่องนี้ที่ไปเขาไปฆ่ากันเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนาะ
ผมก็ไม่รู้ครับว่าเขาจะไปฆ่ากัน
อืม
ถ้าไม่งั้นผมคงไม่ไปหาเช่ารถให้เขาไปฆ่ากันหรอกครับ
จะเราเป็นคนเช่ารถเองใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เราเช่ารถแล้วขับเอารายได้หารายได้พิเศษเราอะเนาะ
ใช่
เดินครับ ไปเลย
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ